สวัสดีครับท่านผู้ชมฟุตบอลหนึ่งร้อยแปด INSIDE นะครับวันนี้เราจะมาสรุป ห้า เหตุผลที่ทำไมดิโอโก้ หลุยส์ซานโตนะครับมีข่าวว่าจะกลับมาเล่นกับสโมสรในเมืองไทยนะครับเริ่มกันตั้งแต่ประเด็นแรกนะครับเหตุผลที่ดิโอโก้กลับมามีข่าวจะย้ายจากยะโฮกลับมาสู่สโมสรในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งโดยที่ในข่าวระบุว่าเขาต้องการจะเล่นสโมสรในกรุงเทพมหานครหรือเมืองหลวงของประเทศไทยเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเพราะฟุตบอลไทยลีกเลื่อนกำหนดเปิดการแข่งขันในเกมที่ห้าไปเป็นเดือนกันยายนนะครับและนั่นทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดช่องให้มีการซื้อขายตัวผู้เล่นได้สามรอบนะครับซึ่งในรอบที่สองที่จะเปิดซื้อขายตัวผู้เล่นนั้นจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับนั่นมีเวลาที่ทำให้ นักเตะอย่างดิโอโก้สามารถที่จะย้ายกลับมาเล่นในเมืองไทยขณะเดียวกันสโมสรในเมืองไทยสามารถเปลี่ยนรายชื่อได้นี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองฟุตบอลเอ็มลีกก็เจอปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ฟุตบอลของมาเลเซียนะครับซึ่งเตะไปเพียงแค่สี่นัดเท่ากับไทยนะครับเกมที่ห้าของพวกเขาจะเริ่มต้นในเดือนกันยายนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ เล่นพร้อมกันกับไทยเรานะครับแต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่าเขาจะเล่นเพียงแค่เลกเดียวนะครับแล้วก็ ยุติการแข่งขันเลยเท่ากับว่าปีนี้ฟุตบอลเอ็มลีกจะเล่นกันเลกเดียวของไทยเราเล่นสองเลกนะครับแต่เลกเดียวของพวกเขาเนี่ยจะไปจบเดือนธันวาคมพร้อมๆกับที่ของไทยเราจบเลกแรกนะครับนั่นทำให้ฟุตบอลเอ็มลีกของมาเลเซียฤดูกาลนี้นะครับยุติการแข่งขันเพียงแค่ครึ่งหนึ่งแล้วในปีหน้านะครับเขาก็จะเริ่มฤดูกาลใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่ของไทยเราจะไปจบการแข่งขันซีซั่นนี้กันในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับนี่เป็นเหตุผลที่ ยะโฮเหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่ เจ็ดนัดเท่านั้นเพราะว่าฟุตบอลเอ็มลีกมีสิบสองทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับข้อที่สามนะครับประเด็นที่สามที่มีข่าวลือว่าทำให้ดิโอโก้จะกลับมาเล่นเมืองไทยเพราะว่าแนวโน้มที่ยะโฮจะยอมปล่อยตัวซึ่งในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่มีความจำเป็นต้องปล่อยตัวดิโอโก้เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือว่ายะโฮเป็นทีมที่เงินถุงเงินถังมากนะครับเงินเดือนเพียงแค่สี่ล้านพวกเขาสามารถที่จะจ่ายได้สบายๆนะครับแต่ว่าเหตุผลที่เขาจะยอมปล่อยตัวมาเนื่องจากว่า ในฟุตบอลเอ็มลีกเนี่ย มีโอกาสที่จะยกให้กับยะโฮไปเล่นในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นในการแข่งขันเจ็ดเกมที่เหลือจนกระทั่งจบซีซั่นนี้ของพวกเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ดิโอโก้ หลุยส์ซานโตแล้วก็เป็นได้ครับ มาถึงข้อที่สี่ครับฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับจะตัดสิน หาทีมไปเล่น เอ ซี แอล เพียงแค่เลกแรกเท่านั้นนั่นหมายถึงว่าทีมในไทยลีกเหลืออีกสิบเอ็ดเกมที่จะต้องทำการแข่งขันกันแล้วทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ นะครับจะได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League คือทีมอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองของเลกแรกจะได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอันดับสามอันดับสี่ จะได้ไปเล่นในรอบเพย์ออฟนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้ทีมที่มีคะแนนพอจะลุ้นได้เหลือเส้นทางการแข่งขันที่สั้นมากๆนั่นก็คือเหลืออีกสิบเอ็ดเกมเหลืออีกสิบเอ็ดเกมมันทำให้พวกเขาอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะจ่ายเงินจ้างดิโอโก้ หลุยส์ซานโตซึ่งว่ากันว่าค่าเหนื่อยเดือนละสี่ล้านแพงมหาศาลมากถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นในไทยลีกถ้าจ้างกันยาวๆแล้วผลการแข่งขันไม่ถูกล็อกเป้าอย่างชัดเจนนี่คือค่าใช้จ่ายที่สูงมากสำหรับฟุตบอลไทยลีกนะครับแต่ถ้าหากว่าเหลืออีกเพียงแค่สิบเอ็ดเกมแล้วตัดสินลุ้นว่าใครจะไป เอ ซี แอล การจ่ายเดือนละสี่ล้านบาทถือว่าเป็นไปได้นะครับเป็นสิ่งที่ทีมสโมสรในเมืองไทยน่าจะพอควักกระเป๋าจ้างดิโอโก้ หลุยส์ซานโตมาเล่นในบ้านเราได้นะครับเรื่องที่ห้านะครับประเด็นที่ห้าที่มีข่าวว่าดิโอโก้ หลุยส์ซานโตทำไมถึงจะกลับมาเล่นในเมืองไทย ก็ต้องยอมรับว่าในการเล่นที่เมืองไทยของเขากับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดถือว่าดิโอโก้ หลุยส์ซานโตประสบความสำเร็จในแง่ของฟุตบอลในสนามเป็นอย่างยิ่งนะครับการยิงได้เกินหนึ่งร้อยประตูสำหรับการลงเล่น หนึ่งร้อยหก นัดของดิโอโก้ หลุยส์ซานโตถือว่าประสบความสำเร็จมากๆถ้าเทียบกับการไปเล่นในเอ็มลีกมาเลเซียแม้ว่าดิโอโก้ หลุยส์ซานโตจะเป็นตัวสำคัญของยะโฮแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เปรี้ยงป้างเท่ากับสมัยอยู่กับบุรีรัมย์นะครับความสุขในสนามแน่นอนว่า ดิโอโก้น่าจะมีความสุขกับการเล่นในเมืองไทยมากกว่าเขาคุ้นเคยกับชีวิตในเมืองไทยมากกว่าคุ้นเคยกับชีวิตในมาเลเซียสไตล์การใช้ชีวิตของนักเตะบราซิลเกือบทั้งหมดนะครับ วัฒนธรรมของบราซิลคล้ายๆกับคนไทยนั่นก็คือรักความสนุกสนาน มีนิสัยที่คล้ายกันมีน้ำใจไมตรีชอบอาหารชอบวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบในกรุงเทพมากกว่าที่เมืองยะโฮเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเลือกได้เงินใกล้เคียงกันนะครับ ในสนามฟุตบอลเล่นในเมืองไทยเขาโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าการใช้ชีวิตนอกสนามอยู่กรุงเทพมีความสุขกว่า น่าจะเป็นทางเลือกที่ทำให้ดิเอโก้ หลุยส์ซานโตตัดสินใจกลับมาเมืองไทยในบั้นปลายชีวิตการค้าแข่งอีกครั้งครับ